วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ต้องห่อของขวัญเนาะจ๊ะก็คือห่อของขวัญยังไม่เสร็จอย่างที่บอกนะจ๊ะได้มาวันละ2-3กล่อง ก็มาห่ออะไรประมาณนี้เนาะจ๊ะบางคนเราก็ลืมซื้อให้เขากลับไปซื้อกับมาห่อสิจ้ะอันนี้ให้น้องสาวคุณสาที่ว่าวันที่ไปส่ง PS นั่นแหละจะไปซื้อเป็นโลชั่น โลชั่นก็ ราคา400กว่ามันก็ได้2ขวดเนาะจ้ะให้ช็อกโกแลตแล้วก็ให้ตุ๊กตาคริสต์มาสตัวน้อยๆตัวหนึ่งจ้ะ จากนั้นก็ติดเทปนะจ๊ะเนาะ เอาเสื่องไว้ตรงนี้ก่อน อันนี้เอมม่าเลือกเลยจ้ะเพิ่นเลือกบอกว่าซื้อให้ป้า ซื้อให้ป้าแม่ว่าสั่นเป็นขนมช็อกโกแลตช็อกโกแลตพวก จะมีไส้ต่างๆนะแม่จ้ะ อันนี้แม่เอมม่าก็ห่อให้ก่อน แล้วก็จะเขียนชื่อของเอมม่าว่าให้ป้าประมาณเนี้ย อันนี้จะเป็นของหลานแฝดได้จะให้2ตัว รวมแล้วก็200กว่า แล้วก็จะเป็นมัสเมลโล่ที่เป็นรูป รองเท้าของ ซันตาคลอสอะไรประมาณนี้จ้ะ อันนี้เขาจะแฝดกันแฝดผู้ชายผู้หญิงเนาะจ้ะแต่อันของผู้ชายนะห่อไปแล้ว อันนี้จะเป็นของผู้หญิง ส่วนอันนี้เอ็มม่าก็จะให้เพื่อนจ้ะเพื่อนเอามาให้2คนเนาะเมื่อวานเนี้ยของขวัญ เราก็ต้องซื้อคืนจ้ะจะมีมัตตาเพื่อนเลือเพื่อนสาวโปแลนด์นะจ๊ะแล้วก็เด็กเด็กน้อยคนน็อต คนหนึ่งจ้ะอยู่ปอเดียวกันกับเอ็มม่านั่นแหละ ให้อีกคนนึงนี่ค่ะ ใส่กล่องนี้ เอ็มม่าแล้วให้เพื่อน2คนจ้ะเพราะว่าเขาให้มาเราต้องให้คืนนะจ๊ะ อันนี้เพื่อนบ้านใกล้ๆเลยจ้ะต้องรีบไปให้เขาวันนี้ อ่ะห่อเลยนะลูกเทปอยู่ตรงนั้นนะ ส่วนกล่องนี้ก็จะให้ลุงให้หลานจ้ะพ่อแม่มาก็จะใส่นี่แหละจ้ะ300แล้วก็ตุ๊กตาที่เป็นคริสต์มาสอันนี้ใส่กล่องหนึ่งเป็นกล่องช็อกโกแลตกับแล้วก็จะเป็นลิปสติกจ้ะก็จะแพ็คเป็น2ห่อได้จ้ะ2กล่องเหมือนแบบว่าได้เยอะอะไรประมาณนี้จ้ะเดี๋ยวนะเนี่ยประมาณนี้บางครั้งแม่เอ็มม่าก็ให้เอ็มม่าแพ็คช่วยเลยจะห่อช่วย อันนี้ก็ที่ซื้อเป็นบัตรของขวัญที่ร้านH&M เนี่ยแหละจะ300ที่แรกว่าจะให้แค่300นะก็เลยต้องใส่300แล้วทีนี้ก็มี2คนนะจ๊ะ2เจ้า อีกคนหนึ่งอยู่หมู่บ้านหนึ่งแล้วก็จะเอาเงินใส่ซองจ้ะ300แล้วก็ปิดที่แรกนึกว่าเป็นซองกระดาษนี่ซองเปล่าไม่ใช่เลยจ้ะ1โคน50ตังค์นี่ในซองก็300จ้ะอันนี้อีกเจ้าหนึ่งจ้ะที่เป็นคุณแม่ลูกแฝดและเป็นหลังเดียวกันจะได้ไปส่งพร้อมกันเลยเนาะแล้วก็ให้300แล้วก็ให้ช็อกโกแลตจ้ะช็อกโกแลตก็ประมาณ30-35 คนนี่แหละจ้ะ เนี่ย2เจ้า2สาวเลยจ้า จากนั้นเราก็เอาช็อกโกแลตกับกล่อง ถุงตังเนาะใส่300มาใส่กล่องนี่จ้ะ ใส่กล่องกระดาษกล่องอะไรก็ได้จ้ะแล้วเราก็จะมาแพ็ค แล้วเราก็จะมาห่อ ไอ้กระดาษสำหรับของขวัญคริสต์มาสเนาะจ้ะห่อเสร็จแล้วก็ใส่ริบบิ้นจ้ะผูกเอาเท่าที่คิดว่าสวยงามเนาะจ้ะแม่แอมม่าก็ทำได้เกือบหมดนั่นแหละแต่ว่าจะไม่สวยเลยจ้ะเด้อเขาก็ไม่ค่อยสนใจหรอกจะห่อสวยไม่สวยเขาสนใจแต่ของข้างในแม่นว่าจ้า เสร็จแล้วเหลือห่อให้เพื่อนนะลูก
Nei,
อ๋อ อันนี้ให้คนนึงจ้ะ ส่วนอันนี้เป็นเจ้าเดียวกันด้วยจ้ะ เพราะคนนี้เขาให้มาเยอะแล้วก็ให้น้ำใจเนาะ ให้เยอะคืนจ้ะ แต่ที่จริงก็อยากให้เยอะทุกคนแหละ แต่โอ้ยบ่มีเงิน โอ้โห ใช้มือที่สามอีกแล้วเหรอลูก ใครสอนหนูมือที่สามอ่ะ
แม่
แม่เหรอ โอ้ my god ทำไมแม่สอนลูกสาวอย่างนั้นล่ะคะ <laughs> ใช้มือที่สามช่วยบ่อยจะเวลาห่อของขวัญเนาะ มือที่สามตรงไหนอะลูกให้แม่ดูอันไหนคือมือที่สาม ทำดูสิ <laughs> ญาติบาปเตี๋ย เนี่ยใส่ริบบิ้นทีเนี้ยริบบิ้นไป พอดีเจ้าของของขวัญที่จะไปให้เขานะเข้ามาแล้วเนาะจ๊ะแม่มาก็เลยต้องรีบเก็บเลยบอกเขาว่า เอาไปตอนนี้ได้ไหมก็เลยบอกว่าได้ แต่ว่าตอนนี้มีลูกแฝดนะสองคนรออยู่ในรถนะอาจจะไม่นานแต่เขาจะไปหาแม่เขาใกล้ๆหมู่บ้านแม่เอม่านี่จ้ะก็เลยบอกว่าถ้างั้นเธอไปเอาของขวัญกับแม่เธอก่อนได้ไหมขากลับบ้านเธอค่อยแวะมาเอาเขาเลยบอกว่าโอเค ตอนนี้ห่อให้เขาเสร็จแล้วด้วยจ้ะอันนี้ก็จะเป็นของคุณสาเขาเนาะของแฟนเขาจ้ะอันนี้เป็นพวกแอลกอฮอล์อะไรนี่แหละ แล้วก็อันนี้จะเป็นลูกชายแฝดของเขาเป็นของผู้ชายของเล่นจ้ะเป็นไดโนเสาร์กับขนมนั่นแหละ แล้วก็อันนี้เป็นของเด็กผู้หญิงที่เป็นตุ๊กตากับขนมนะจ๊ะตุ๊กตาสองตัว อันนี้เป็นของแม่เขาที่ห่อไปเมื่อกี้นี่ก็คือเป็นบัตร <laughs> ของขวัญจะ300แล้วก็ขนมนะจ๊ะขนมช็อกโกแลตนี่จ้ะอันนี้สี่คนครอบครัวหนึ่งแล้วจ้ะเนี่ยเสร็จไปแล้วเรียบร้อย จะไปไหนกันคะ ส่งของขวัญให้เพื่อนเหรอ เหรอ โอ้ทำไมอ้วนจังเลยเอมม่า <laughs> น่ารักจังเลยอ่ะ ส่วน เราก็ห่อของขวัญวนไปจ้ะ อันนี้ของบ้านหลังนี้สี่กล่องที่บอกอะ
ยินเสียงเด้อ
เปิดเพลงแล้ว โอ้ my god
Ta med mobilen din, da.
ฮาแด อย่าให้ผิดกล่องนะคะเอม่า
Stort. Hvor er vi hen nå, Emma?
I McDonald's.
På McDonald's. Jeg har bestilt en sharing box. Look at my nails, folkens. Og du har bestilt en.
Chicken salsa.
Jopp. Her sitter vi, da. Er det godt? Hva er det vi har gjort i dag?
Vi har gått til Normal.
Ja, så har vi kjøpt litt ting.
Ha det.
Bitte gi den Hanna, pa.
Hæ? Å ja.
Fordi den ikke skal gi Anna unge. อันนี้ก็ให้ลูกหลานเหมือนเดิมจะ300 300ทีนี้มันก็เป็นซองแบบนี้เนาะจ้ะเนาะแต่ว่าแม่เอมม่าก็จะใส่กล่องแพ็คเหมือนเดิมนะจ้ะเพราะว่าถ้าใส่ซองแบบนี้มันดูแฟบๆเนาะจ้ะเนาะมันดูไม่สวยนั่นแหละก็ให้ขนมไปด้วยด้วยจ้าไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่ก็ชอบให้ขนมด้วย แล้วก็ห่อเรียบร้อยแล้วจ้ะห่อก็แล้วแต่ว่าเราจะเอากระดาษสีแดงริบบิ้นสีแดงและกระดาษสีแดงริบบิ้นสีเขียวก็ได้ อันนี้จ้ะ อันนี้ของพ่อกับแม่เนาะของเด็กผู้ชายเมื่อกี้จ้ะคุณสาจะเอาไปให้ตอนนี้จ้ะคุณสาเลิกงานมาทุ่มหนึ่งจะเอาไปให้วันนี้เลยเพราะแม่เอม่าขี้เกียจขับไปให้เนาะจ้ะแล้วกระเด็นอินพูสหันปะปะแซกันหันเสร็จแล้วจ้ะคุณสาจะไปส่งแล้ว ส่งของขวัญกับหลานเพื่อนอันนี้เขาเอาถุงกระเป๋ามาให้เนาะจ้ะเราก็ใส่ไปคืน ส่วนอันนั้นเป็นของน้องสาวคุณสาจะเขาฝากไปให้ครอบครัวนี้
Sånn.
ยะ
Så tar vi med den.
ยะดิฉันเลยแวะแรกเนี้ยล่ะ
Nei, det skal ikke
เอามาคู่สมัยใหม่ให้ดูยกประทุนที่มาเอาโซเดสลิดเนอะ
Ja.
อืม
Veldig sliten.
ยะฉันนะ
Jeg tror det at det bare legger seg oppi til Janne. Trenger ikke noe.
ยะจะห้อยอะไรตรงนี้แหละจ้ะตรงฝ้าเนี่ย ปีนี้ห้อยช้ามากเพราะอะไร เพราะไม่มีเวลาและอีกอย่างตั้งใจจะเอาต้นไม้สดจ้ะเนี่ย ก็เลยต้องห้อยใกล้ๆคริสต์มาสเนาะเพราะว่าอันนี้มันร่วงเร็วเด้เพราะว่ามันเป็นต้นไม้สดนี่จ้ะอันนี้ห้อย2 ปีที่แล้วนี่ยังไม่ได้ตัดเชือกออก ว่าจะห้อยปีที่ผ่านมาก็ไม่ได้ห้อยอย่างน้อยไม่ได้ใช้มาปี2 ปีแล้วนะจ๊ะก็จะยุ่งเหยิงประมาณนี้จ้ะเหมือนแบบอะไรก็ไม่รู้ให้คิดเองเนาะจ้ะมันก็จะมีสายเราชอบสายสั้นสายยาวแล้วก็เอาเชือกผูกเนาะจ้ะแล้วก็เอามามัดใส่กิ่งไม้นี่แหละจ้ะแล้วก็จะไปตกแต่งอยากใส่ไฟก็ใส่ไม่อยากใส่ก็ไม่เป็นไรจ้ะที่จริงแม่เอม่าชอบที่มันเป็นต้นสดเลยที่มันเป็นคล้ายๆหนามนะจ๊ะอันนั้นมันจะร่วงช้าเนาะแต่ว่าไม่ชอบเวลามานั่งมัดอย่างนี้มันทิ่มมือจ้ะมันเจ็บมือก็เลยเอาต้นไม้อันนี้จำชื่อไม่ได้จ้ะมาผูกใส่ดีกว่าแต่ว่าอันนี้มันจะร่วงเร็วจ้ะ ผูกถ้าชอบโทนสีเขียวก็ได้ โทนสีแดง สีทองก็ได้จ้ะ2-3 ปีที่ผ่านมานี่ใช้ทั้งโทนสีเขียวแล้วก็อีกซุ้มหนึ่งทำเป็นสีทองด้วยจ้ะ แต่ว่าปีนี้ขี้เกียจจ้ะก็เลยทำซุ้มแค่สีเขียวอย่างเดียวเลยจ้ะ โอ้ยจะขึ้นได้ไหมนี่ลูกผัวก็ไม่อยู่ช่วยแล้วเขาเข้านอนกันหมดแล้วจ้ะ ออกไปเอาบันได ของคุณสาอยู่โรงรถเมื่อกี้จ้ะ เอาขึ้นขึ้นระวังระวังตกลงไปในผัวดีใจเด้อ เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วก็สวยไปอีกแบบนะ พอเสร็จแล้วก็จะขอพักก่อนนะทีเนี้ย งามป่ะจ้ะ เดี๋ยวใบไม้นี่ก็จะเริ่มร่วงโรยเลย หลังจากคริสต์มาสจบไปเนี่ย พักยกจ้ะไม่ไหวแล้ว จะขอตัวไปนอนแล้วแต่ว่าก่อนจะไปนอนหิวจ้ะ จะไม่ให้ผอมได้ไง หิวรอบดึกก็คือหลังจากที่ทำที่ตกแต่ง ฝ้า เพดานฝ้าเพดานจ้ะ ห้อยตรงเตรงสวยแล้วเนาะแม่มากก็จะมากิน Grøtt ด้วยจ้ะกิน Grøtt ก็อย่างที่เคยทำนั่นแหละจะมีหลายยี่ห้อ โอ้ยโอ้ย เพื่อนก็คือจังเฮ็ด เคยกินในเบื้องเลยเนาะจ้ะ แล้วก็ จะใส่เนยเนาะ เนยเขาจะมามีเนยเฉพาะกินคู่กับ Grøtt นี่จ้ะเป็นข้าวแบบว่า คิดว่าเป็นข้าวเจ้าแต่ชนิดแข็งจ้ะเข้ามาต้มใส่นมใส่อะไรอย่างนี้เนาะ ให้มันมันเราก็มาใส่เนย แต่มันจะมีเนยเฉพาะกินกับ Grøtt ตัวนี้แหละจ้ะแต่ว่าแม่เอม่าไม่มีก็ใส่เนย ที่คุณสาทาขนมปังนี่แหละจ้ะ แม่เอม่าชอบมากนะ อาหารอันเนี้ยเป็น Grøtt จะเรียกว่าเป็นของกินแล้วอิ่มเลยจ้ะแต่ว่ามันก็แปลก เหมือนอาหารบ้านเราบางอย่างเนาะเป็นของหวานแต่มีเหมือนพวก อะไรนะขนมครกเนาะแต่ก็ใส่หัวหอมประมาณนี้ของเขาก็เหมือนกันแต่เหมือนของหวาน เพราะว่าเหมือนอาหารแบบ อาหารเหมือนอาหารนะไม่ใช่เหมือนของหวาน แต่ว่าที่เหมือนอาหารเพราะอะไรเป็นข้าวแบบนี้แล้วก็เป็น ไอ ใส่เนยแล้วก็ใส่ cinnamon ที่บ้านเราใส่เป็นผงก๋วยเตี๋ยวนะจ๊ะพี่น้อง แต่ เป็นเหมือนของคาวอาหารคาวมาใส่น้ำตาลนะงงไหม ที่แรกก็งงว่าเขากินได้ยังไงวะสันกินไปกินมาชอบ แต่ว่าถ้ากินแล้วมันจะเลี่ยนจ้ะเพราะว่าแม่เอมาใส่เนยเยอะถ้าไม่ใส่เยอะก็ไม่อร่อยเนาะ พักยก อะไร เหนื่อยยิ่งใกล้คริสต์มาสยิ่งเหนื่อย ทำโน่นทำนี่ ตกแต่งบ้านมั่งห่อของขวัญมั่งเนาะ คุณสาก็ไม่ไหวแล้วเข้านอนแล้ว ทำงาน2 ชั่วโมง หลังจากไปส่ง ของขวัญคริสต์มาสมา มานั่งดูทีวีน้อยนึงก็เข้านอน ส่วนพี่ออยกลับจากมุนเดิมมากับน้องแล้วก็ ไปหาเพื่อนต่อยังไม่กลับมาเลยนี่ หาเพื่อนอยู่เดี๋ยวอีกหมู่บ้านหนึ่งนะจ๊ะ ข้าวต้องอุ่นร้อนๆนะจ๊ะเนยมันจะละลายเยิ้มๆแบบเนี้ย เห็นไหมโอ้โหแซ่บ ยอด ใกล้คริสต์มาสเนาะ จะมีส้ม ส้มเกือบทุกหลังคาเลยจ้ะ กินช่วงคริสต์มาสส้มแบบนี้มันจะหวานใกล้ๆคริสต์มาส แผนงานพักร้อนคุณสา ปีหน้าออกมาเลยจ้ะเขาจะออกมาประมาณธันวาทุกๆปีเนาะทุกๆปีของเดือนธันวา เขาบอกว่าคิมปีนี้แย่มากๆปีหน้าแย่มากๆเพราะว่าฉันได้พักร้อนเร็วนะแม่พี่น้องเร็วเกินไปเร็วก่อนที่เอม่าจะปิดเทอมอ่ะ ก็เลยอย่างที่บอกว่าคงไม่ได้กลับเมืองไทย ถึงคุณสาจะพักร้อน แบบนี้ก็คงไม่ได้กลับนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นของขวัญได้จากคุณสาได้มาจากที่ทำงานจ้ะ ที่โรงงานเพื่อนได้ทุกปี แต่ได้อะไรไม่รู้ข้างในอ่ะ แค่นี้แล้วนะจ้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมด้วยจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย